สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกคนนะครับ ใน channel YouTube Petr Boat มาอัปเดตข่าวกันนะครับ วันนี้วันที่ 19 กันยายน 2565 นะครับ เชลซีเตรียมแต่งตั้งผู้ค้นพบฮาลันด์เป็นผอ.กีฬาคนใหม่ของเชลซีนะครับ รวมไปถึงแกรมพอตเตอร์ดูแล้วจะถูกใจฟอร์มของอาร์มันโดโบรยามากๆเลยนะครับ รอฟังรายละเอียดกันได้ แต่ว่าก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของผมก่อนละกันครับ เริ่มจากคอล่าแอควิตามินลดสิวสูตรแพทย์ช่วยจัดการปัญหาสิวจากภายใน ไม่ว่าจะเป็นสิวฮอร์โมนสิวอุดตันผิวหน้ามันสิวอักเสบช่วยได้หมด ตัวนี้เม็ดเดียวลดสิวได้ทั้งตัวปลอดภัยมีอย.มีฮาลาลด้วยนะครับ สนใจสั่งซื้อสแกน QR Code ด้านบนหรือกดที่ลิงก์ด้านล่างก็ได้ บอกมาจากช่องของ Peter Boat มีโปรโมชั่นพิเศษมอบให้นะครับ ขอบคุณ Suzuki Swift Power You Up นะครับ Sport Eco Car เต็มพลังเครื่องยนต์หัวฉีดคู่ Dual Jet และแพลตฟอร์ม Hardtech เพิ่มสมรรถนะในการขับขี่ ตอกย้ำความนิยมครับ ยอดขายในไทยกว่า 140,000 คัน ไปทดสอบด้วยตัวคุณเองที่โชว์รูม Suzuki ทั่วประเทศเลยนะครับ ขอบคุณ Singha world of Football ครับ สปอนเซอร์อย่างเป็นทางการของช่อง Peter Boat แล้วก็ของสโมสรเชลซีด้วย ไปกดไลค์แฟนเพจกันได้ คอนเทนต์มีมาฝากเพียบ แล้วก็มีกิจกรรมแจกของรางวัลมาฝากมากมายนะครับ ฝากไปติดตามเพจ Singha world of Football ด้วย รวมไปถึงยาแก้ไอตาขันตีเจ็บคอไอมีเสมหะไปลุยกันเลย กับยาถ่าย 123 นะครับ แก้ถ่ายท้องผูกขับลมแก้ท้องอืดนะครับ ก็เครือเดียวกันกับกระเบนเหน็บ ถ้าบอกว่ามาจากช่องของปีเตอร์โบ๊ทสั่งครบ 1,500 บาท มีส่วนลด 100 บาท แล้วก็ส่งฟรีด้วยนะครับ ฝากไปอุดหนุนอยู่กับช่องปีเตอร์โบ๊ทมายาวนานกว่า 4 ปีแล้วนะครับ โอเค ข่าวใหญ่สุดของเชลซีในวันนี้ครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับผู้บริหารล้วนๆนะครับล้วนๆเลย ซึ่งรายละเอียดจัดหนักจัดเต็มมากๆนะครับ เริ่มจากฟาบริซิโอโรมาโน่ครับ โรมาโน่เนี่ยรายงานเป็นคนแรกเลย บอกว่าเชลซีเตรียมบรรลุข้อตกลงส่วนตัวกับคริสตอฟฟอยผู้อำนวยการกีฬาของเรดบูลซัลซ์บวกนะครับ ก็จะเข้ามาเป็นผอ.กีฬาคนใหม่ของเชลซี ตอนนี้กำลังคุยกับทางซัลซ์บวกเพื่อขอเซ็นสัญญาอยู่นะครับ ก็ยังเหลือสัญญากับทางต้นสังกัดเขาบางทีอาจจะต้องมีเงินชดเชยให้บ้าง นี่คือชายผู้ค้นพบนักเตะดังหลายคนครับ ไม่ว่าจะเป็นเออร์ลิง เบราท์ ฮาลันด์ ซาดิโอ มาเน่ นาบีเกตาหรือดาโย อุปาเมกาโนนะครับ โดยจะเข้ามาทำงานร่วมกับแกรมพอตเตอร์โดยตรงนะครับ ไม่ได้เข้ามาแล้วก็ต่างฝ่ายต่างทำงานนะ แต่เข้ามาแล้วทำงานด้วยกันโดยตรงเลย นอกจากนี้นะครับโรมาโน่ยังอัปเดตเพิ่มเติมในคลิป YouTube ด้วยครับ บอกว่าเชลซีเนี่ยมีตัวเลือกหลายคนนะ เอาจริงๆ คือตอนแรกก็ไม่ได้สนใจเพียงคนเดียว แต่เชลซีเหมือนกับว่าต้องหาใครสักคนและที่จะเอามาเริ่มงานให้ได้ก่อนเริ่มฟุตบอลโลก 2022 เพื่อที่จะมาดูแลตลาดหน้าหนาวของเชลซีด้วย ก่อนจะวิเคราะห์แล้วก็ตัดสินใจร่วมกันว่าคริสตอฟ ฟรอยนะครับคือคนที่ตรงสเปคมากที่สุด เขาเป็นนักอ่านอนาคตนักเตะล่วงหน้าชั้นเซียน อันนี้โรมาโน่เขาพูดแบบนี้เลยนะ ไม่ได้ปั้นแค่ฮาลัน เพราะตอนนี้ให้จับตาดูเบนจามินเซสโกเอาไว้ด้วย ดาวยิงวัย 19 ปีที่กำลังสร้างชื่อให้กับตัวเองนะครับ แล้วก็ได้ลงเล่นตอนเจอกับเชลซีไปแล้วด้วยนะครับ ใน UCL ที่เสมอกับ Red Bull Salzburg ไป 1-1 เซสโกเป็นกองหน้าที่สูงแววดีนะครับ คนนี้ผมว่าอาจจะไม่ได้แข็งแกร่งเท่ากับฮาลันนะ เทียบตอนอายุเท่าๆกัน แต่ว่าเป็นคนมีความคล่องตัวมีเทคนิคอยู่พอสมควรเหมือนกัน ฟาบริซิโอ โรมาโนยังบอกด้วยนะครับว่าคริสตอฟ ฟรอยเนี่ยเป็นคนที่ชอบทำงานเบื้องหลังมากๆนะครับ อาจจะออกกล้องไม่บ่อย ถ้าไม่เอาแบบไมค์ไปจ่อถาม หรือเอากล้องแบบไปถ่ายเองกับตัว เป็นคนออกสื่อเองไม่ค่อยบ่อย คือต้องมีคนมาถามเขาถึงจะพูด แต่เป็นคนที่มนุษยสัมพันธ์ดีมาก เข้ากับนักเตะแล้วก็โค้ชได้ดีเสมอ รวมไปถึงมี connection กับเอเย่นต์มหาศาลด้วยนะครับ เพื่อใช้ในการเจรจาคว้าตัวนักเตะ คาดว่าดีลนี้จะจบในอีกไม่กี่วันนะครับ เพราะว่าตัวคริสตอฟ ฟรอยก็มีความกระหายที่จะมาเป็นผอ.กีฬาคนใหม่ของเชลซีเหมือนกันนะครับ ใน YouTube ใน Twitter โรมาโน่บอกว่าใกล้ตกลงกันแล้วถูกไหมครับ แต่ว่า ทาง Instagram ของโรมาโน่นะครับเขาใช้คำว่า here we go เรียบร้อยแล้วนะ ใน IG here we go เรียบร้อยดูแล้วก็ไม่น่าจะพลาดนะครับ เพราะว่าบรรดาสื่อดังสื่อ tier หนึ่งพวกนี้เขาก็รายงานตรงกันหมดนะครับว่าเชลซีกำลังจะได้ตัวคริสตอฟ ฟรอยด์มาเป็นผอ.กีฬาคนใหม่ ซึ่ง หลังจากที่ตามหามานานกำลังจะได้แล้วนะครับกำลังจะได้ ซึ่งเมื่อช่วงซัมเมอร์เนี่ยเราไม่มีตำแหน่งนี้เพราะว่ามารีน่ากับปีเตอร์เช็คอำลาทีมไปนะครับทอตโบลี่กับเบเดตเอ็กบาลี่ก็เลยต้องทำงานกัน2คนแล้วก็ วุ่นวายนะครับวุ่นวายอยู่พอสมควรนะครับ ทีนี้ครับเราฟังข้อมูลจากฟาบริซิโอโรมาโนที่รายงานเมื่อวานเป็นคนแรกไปแล้ว แต่เอาจริงๆเนี่ย original ที่รายงานข่าวคริสตอฟ ฟรอยว่าเชลซีสนใจต้องคนนี้นะแมตต์ลอนะครับช่วงนี้ไม่ลาพักร้อนนะฮะช่วงนี้มารายงานข่าวให้แฟนเชลซีฟังกันแบบต่อเนื่องนะครับ แมตต์ลอนะครับบอกตรงกันเลยว่าเชลซีกำลังจะตั้งคริสตอฟ ฟรอยให้เป็นผอ.กีฬาคนใหม่ แล้วการทำงานของเขาเนี่ยจะไม่ใช่การแบบรับจ็อบหลายที่ หรือว่าทำงานเป็นแบบชั่วคราวอยู่บ้านบ้าง อยู่ออฟฟิศสนามซ้อมคอปแฮมเชลซีบ้างจะไม่ใช่แบบนั้น จะเป็นการทำงานแบบ full time นะครับทำงานเต็มเวลาเลย เชลซีคุยกับฟรอยมาสักพักแล้วนะครับก่อนจะเจรจากันเชิงบวกตอนที่ ตัวของฟรอยเนี่ยเดินทางมาสแตมฟอร์ดบริดจ์ในเกม UCL เมื่อวันพุธก่อน สถานการณ์ตอนนี้ดีลใกล้จบ แล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากแกรมพอตเตอร์ด้วยเช่นกันนะครับ นอกจากนี้เชลซีไม่ได้จะตั้งแค่ตำแหน่งผอ.กีฬา จุดนี้น่าสนใจ แมตต์ลอบอกว่าเชลซียังมองหาคนที่จะมาเป็นผู้ในการฝ่ายเทคนิค หรือเป็นผู้จัดการทั่วไปอีกสักคนหนึ่งด้วย เพื่อมาทำงานร่วมกับคริสตอฟ ฟรอยโดยตรง อารมณ์ประมาณว่าเชลซีอยากแบ่งหน้าที่ให้มันเป็นสัดเป็นส่วนให้มันชัดเจนนะครับก็คงอยากได้ฟรอยมาเป็นแบบโคตรแมวมองนักวิเคราะห์นักเตะ ตัดสินใจว่าจะเอาคนไหนอารมณ์ประมาณนี้เพราะว่าแกตัดสินใจค่อนข้างเก่งนะครับก็นี่คือบทบาทของฟรอยและเชลซีก็อยากจะได้คนที่มาดูแลเรื่องนอกสนามเรื่องของการบริหารเรื่องของเชิงธุรกิจอีกสักคนหนึ่งทำงานแยกกันไปเลยนะครับดูแลเรื่องการเงินดูแล เรื่องของการเจรจาสัญญาส่วนตัวนักเตะอารมณ์ประมาณนี้เอาที่ไม่ใช่ต้องมาศึกษาวิเคราะห์สไตล์การเล่นแท็กติกพวกนี้คือแยกกันทำงานไปเลยจะได้ดูแลบทบาทตัวเองให้เต็มที่ถ้าให้เปรียบเปยเนี่ย ตำแหน่งของฟรอยก็จะคล้ายๆกับปีเตอร์เช็คนะครับแต่จะ advance กว่าเพราะว่าของเช็คเป็นที่ปรึกษาแต่ของฟรอยเนี่ยคือจะมาเป็นผอ.กีฬาเลยส่วนอีกคนหนึ่งที่เชลซีจะเอาที่เขาบอกเป็นผอ.เทคนิคหรือว่าผู้จัดการทั่วไปอีกสักคนหนึ่งเนี่ย อันนี้จะคล้ายๆมารีนากรานอฟสกายานะครับดูแลเรื่องเงินดูแลเรื่องการเจรจาต่างๆซึ่งเอาจริงๆเนี่ยในอเมริกันเกมส์นะครับไม่ว่าจะเป็นเบสบอลบาสเกตบอลอเมริกันฟุตบอล NFL พวกเนี้ยเขาแยกกันคนดูแลคนวิเคราะห์นักเตะก็คนหนึ่งแล้วก็อีกตำแหน่งหนึ่งที่ดูแลภาพรวมก็อีกคนหนึ่งเขาเรียกว่า General Manager เป็นคนตัดสินใจอะไรต่างๆตรงเนี้ยเชลซีอยากให้แยกกันไปเลยเหมือนกับว่า ก็จะเป็นแบบบทบาทใหญ่ๆของเชลซีจะเป็น3ฝ่าย 1 คือคนดูแลเชิงเทคนิคคนดูแลเป็นผอ.กีฬาก็คือคริสตอฟ ฟรอยเอาคนมาเป็นผู้จัดการทั่วไปอีกคนหนึ่งเป็น CEO อารมณ์ประมาณนี้นะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งคือแกรมพอตเตอร์ที่จะได้ไม่ต้องมายุ่งพวกนี้แกรมพอตเตอร์ก็ทำงานโฟกัสในสนามของตัวเองอย่างเดียวก็พอซึ่งจริงๆเป็นสิ่งที่โทมัสทูเคิลอยากทำ ทูเคิลอยากเป็นแบบนั้นแต่ว่ามารีน่ากับเช็คไม่อยู่นะครับช่วงซัมเมอร์ก็เลยเรียบร้อยแตกกับทอตโบลี่เลยนะฮะ สำหรับฟรอยเนี่ยแมตต์ลอบอกว่ามีประสบการณ์มาหลายปีแล้วนะครับรับตำแหน่งนี้กับซาลซ์บวกมาตั้งแต่ปี 2015 เคยเป็นผู้ช่วยของราฟ รังนิกมาก่อนคนที่เคยเป็นกุนซือแมนยูนะซึ่งเครือข่ายการดูฟอร์มนักเตะของฟรอยเนี่ยกว้างมากไม่ได้เน้นแค่ในยุโรปนะครับแต่ยังดูนักเตะจากทวีปแอฟริกาหรือว่าอเมริกาใต้ด้วยที่เป็นเพชรน้ำดีหลายคนไอ้คำว่าผู้ค้นพบฮาลันเนี่ยแมตต์ลอบอกว่าไม่ใช่อยู่ดีๆว่า มาเคลมเพื่อเอาเครดิตนะไม่ใช่นะเพราะเขาเป็นคนเจอจริงๆไปดูฟอร์มตั้งแต่สมัยอยู่กับโมนะครับแล้วก็เอากล้องวิดีโอเนี่ยไปถ่ายฟอร์มเก็บเอาไว้เลยคือต้องยอมรับว่าด้วยเลเวลของทีมมันยังไม่ได้มีเทปให้ดูแบบกว้างขวางสเกาขอดูเทปเช็คฟอร์มแบบกว้างขวางยังไม่ขนาดนั้นถ้าใครอยากเห็นฟอร์มก็ต้องไปดูเองอยากเก็บบันทึกเอาไว้ว่าเล่นยังไงก็ต้องเอากล้องวิดีโอไปถ่ายซึ่งทางคริสตอฟ ฟรอยกับผู้ช่วยของเขาอีกคนนึงเนี่ยบินไปดูแล้วกล้องวิดีโอถ่ายดูฟอร์มปุ๊บชอบแนะนำให้ Red Bull Salzburg ซื้อมาก่อนจะ ปล่อยให้ดอร์ทมุนด์และปัจจุบันก็ไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้เก่งชิบหายลิงเบลฮาลัน ว่าแล้วก็เสียดายนะครับที่ timing ต่างๆมันไม่ลงตัวกับเราเมื่อซัมเมอร์2ซัมเมอร์ที่แล้วนะครับ ทีนี้ครับเชลซีเนี่ย พอแต่งตั้งทางฟรอยด์ขึ้นมาเนี่ยสิ่งที่คาดหวังว่าจะให้ทำนะครับมีรายงานจากอดัมนิวสัน นะครับอดัมนิวสันบอกว่าคริสตอฟฟรอยด์นะครับจะเก่งเรื่องส่องฟอร์มนักเตะมากในวัย 16 ถึง 19 ปีนะครับซึ่งนอกจากดาวดังที่โผล่มาผ่านสื่อเยอะแล้วเนี่ยเขายังเป็นคนเจอนักเตะอีกหลายๆคนด้วยนะครับที่ฝีเท้าใช้ได้เลยไม่ว่าจะเป็นเควินคัมเพิลมาเซลซาบิเซอร์คอนราดไลเมอร์ทาคุมิมินามิโนะหรือจะเป็นดูเย่เซเรตาซานะครับลืมบอกไปอดัมนิวสันอยู่ฟุตบอลลอนดอนก็ tier 2พอฟังได้นะครับซึ่งข่าวยังบอกว่าอันที่จริงอ่ะเชลซีอยากได้ไมเคิลเอ็ดเวิร์ดอดีตผอ.กีฬาของลิเวอร์พูลมากที่สุดแล้วก็ชื่อของฟรอยด์เนี่ยเป็นคนที่สนใจรองลงมาก่อนจะมาลงเอยกันแล้วก็ใกล้เซ็นสัญญากันแล้วท็อดโบลี่จะให้ฟรอยด์เริ่มส่องฟอร์มนักเตะทันทีเลยนะครับแล้วก็เป้าหมายหลักสุดที่ซัมเมอร์หน้าวางเอาไว้จะเป็นตำแหน่งมิดฟิลด์นะครับเล็งว่าจะเอามิดฟิลด์แน่ๆนะครับซัมเมอร์หน้ารวมถึงต้องรอดูสถานการณ์ผู้รักษาประตูด้วยเกป้ายังไงนะครับนอกจากนี้ครับพวกนักเตะที่มีอยู่เนี่ยหากคนไหน ยังไงดูแล้วก็ไม่ได้มีอนาคตอะไรถ้าคิดจะขายอยู่แล้วอ่ะจะพยายามขายถาวรให้ได้ไม่อยากให้เกิด loop ปล่อยยืมตัว 4-5 ทีมแล้วก็หมดสัญญาไม่อยากให้เป็นเช่นนั้นนะครับทั้งนี้ครับแม้จะมีเป้าหมายหลักเป็นการเสริมทัพจัดเต็มในซัมเมอร์แต่ก็มองถึงความเป็นไปได้ในเดือนมกราคมเหมือนกันอารมณ์ประมาณว่าถ้าเจอคนที่น่าสนใจก็ไม่แน่ในเดือนมกราคมแล้วก็ เมื่อไหร่ที่ฟรอยด์เริ่มงานแบบเต็มตัวเดี๋ยวท็อดโบลี่จะ fade ตัวเองออกไปเป็นแค่ประธานสโมสรเป็นแค่เจ้าของสโมสรอย่างเดียวจะไม่มายุ่งเรื่องเกี่ยวกับบทบาทการเลือกนักเตะอะไรพวกนี้อีกต่อไปนะครับซึ่งถ้าถามผมถามว่าคิดยังไงกับคริสตอฟฟรอยด์ ผมว่าโปรไฟล์เขาน่าสนใจนะแล้วก็ประสบการณ์ ทำงานมาหลายปีสำหรับคริสตอฟฟรอยด์นะครับถ้าจะตั้งข้อสังเกตเพียงอย่างเดียวก็คือสไตล์การซื้อของทีมในเครือเรดบูลเนี่ยเขาเน้นเอาตัวแววดีมาปั้นขายทำเงินได้เยอะ ต้องดูครับว่าถ้ามาเชลซีเนี่ยบางทีมันไม่ใช่แบบเก่าแล้วไงมันจะไม่ใช่แบบแค่ไปเอาแข้งแววดีอายุไม่ถึง20มาปั้นแล้วไงบางทีมันจะต้องเจอสถานการณ์ซื้อซูเปอร์สตาร์ซื้อทุ่มสตาร์ค่าตัวแพงๆซึ่ง ต้องมาดูว่าถ้าเกิดเป็นการซื้อนักเตะเกรดที่สูงกว่านี้ ทางคริสตอฟฟรอยจะยังตัดสินใจได้แม่นเหมือนเดิมหรือเปล่าซึ่งผมว่าก็เป็นความท้าทายเหมือนกันนะครับแล้วก็ตรงจุดนี้ฟรอยจะต้องทำงานร่วมกับ แม็กคาเล่คนนี้เป็นคนที่แกรมพอตเตอร์เขาดึงตัวมาจากไบรตันด้วยก็จะต้องเจรจาร่วมกันต่างฝ่ายต่างก็มีสาย scout เป็นของตัวเองเหมือนกันนะครับก็ขอให้ การมาและอัปเกรดจากไซส์ประมาณ Red Bull Salzburg มาเป็นเชลซีแล้วยังตัดสินใจให้แม่นเหมือนเดิมนะครับ เพราะถ้าเกิดทำได้ดีเหมือนเดิมเนี่ย โอ้คนนี้อยู่กับเชลซียาวๆได้นะครับ เป็นตำแหน่งสำคัญที่เชลซีกำลังขาดณเวลานี้นะครับ ส่วนไอ้เรื่องตำแหน่งที่แมตต์ลอบอกว่าจะหาคนอื่นมาทำงานช่วยทางคริสตอฟฟรอยเพิ่มเติมเนี่ย พวก General Manager ผู้จัดการทั่วไปพวกนี้จริงๆเชลซีเคยพยายาม นะครับ ข้อมูลนี้มาจากเดวิดออนสตีนนะครับเดวิดออนสตีนเนี่ยบอกว่าเชลซีอยู่ในยุคแบบ ยุคใหม่ล้างไพ่เก่าหมดเลยนะครับ เปลี่ยนกุนซือไปแล้วกำลังจะได้คริสตอฟฟรอนมาเป็นผอ.กีฬา แล้วก็ มีโอกาสได้สูงมากแล้วด้วย ล่าสุดเขาบอกว่าเชลซีจริงๆ เคยเจรจากับโอลิเวอร์มินสลาฟผู้บริหารระดับสูงของ RB Leipzig ด้วยเช่นกัน คนนี้เด่นด้านธุรกิจการออกสื่อ ตำแหน่งของเขาก็คือ CEO นะครับ มินสลาฟคนซ้ายครับในวัย 47 ปี เป็นหนึ่งในคนที่เชลซีคุยแบบจริงจังเลยนะ คุยกันตั้งแต่ซัมเมอร์แล้ว ตอนที่ดีลขายติโมแวร์เนอร์ให้ แล้วก็อยากได้ยอสโกกวาดิโอนด้วย เชื่อกันว่าตอนนั้นเนี่ยทางมินสลาฟก็สนใจมาทำงานที่ลอนดอนเหมือนกัน การพูดคุยกันครั้งแรกก็ผ่านไปด้วยดีนะ ตัวมินสลาฟก็มองว่าสไตล์ของตัวเองอาจจะเหมาะกับเชลซีก็ได้ แต่อย่างไรก็ตามครับ คุยไปคุยมายังหาข้อตกลงกันไม่ได้นะครับ เลยอยู่ไลป์ซิกต่อไปก่อน ออนสตีนบอกว่ามินสลาฟทำงานกับไลป์ซิกมาตั้งแต่ปี 2014 แล้วก็สร้างทีมจนกลายเป็นขาประจำใน UCL เก่งเรื่องการค้าขายนักเตะการเจรจา เชลซีอาจต้องการสิ่งนี้ครับเพื่อให้การเจรจาทุกอย่างมันคุ้มที่สุด แต่ก็ยังไม่ยืนยันนะครับว่าในอนาคตมินสลาฟจะเปลี่ยนใจหรือเปล่า ตอนที่ไม่บรรลุข้อตกลงกันเนี่ยคือไม่ใช่ว่าต่างฝ่ายต่างไม่เอานะ แต่เป็นอารมณ์ว่าบรรลุข้อตกลงร่วมกันว่า ชั่วโมงนี้เวลานี้มันอาจจะยังไม่ได้เหมาะอารมณ์ประมาณนี้นะครับ แต่ตำแหน่งเนี้ยผมว่าเดี๋ยวก็ต้องเอา เพื่อที่มันจะได้สุดโต่งในบทบาทของตัวเองไง คนหาเงิน คนหาสปอนเซอร์ คนพูดออกสื่อเป็นโฆษก คนเจรจา ตัวเลข ต้องมี นะครับตำแหน่งนี้ต้องมี แล้วก็เรื่องของการหานักเตะเจ๋งๆ ให้มันเหมาะกับแผนของพอตเตอร์พวกนี้ก็เดี๋ยวให้คริสตอฟฟรอยกับแม็กคาเล่เขาตัดสินใจ เหมือนที่ผมบอกให้พอตเตอร์เขาได้ไปโฟกัสกับการคุมทีมซ้อมเถอะนะครับ ซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่ดีที่สุดก็คิดว่าตำแหน่งผอ.กีฬาเร็วๆนี้น่าจะเปิดตัวนะครับ ส่วนอีกตำแหน่งหนึ่งอย่างผอ.ฝ่ายเทคนิคหรือว่า General Manager เนี่ยผู้จัดการทั่วไปเนี่ยผมว่าก็คงจะ เริ่มต้นก่อนฟุตบอลโลกนะครับ มันทำไมว่าต้องเริ่มก่อนฟุตบอลโลก เพราะว่าฟุตบอลโลกมันจะเป็นทัวร์นาเมนต์ที่บางทีนักเตะแจ้งเกิดเยอะ คนที่แบบว่าบางคนไม่เคยได้ยินชื่อมาก่อนมาแจ้งเกิดในบอลโลก บางคนแววโอเคอยู่แล้ว แต่ไม่รู้ว่าจะเจ๋งขนาดไหน แล้วมาทำได้ดีมากในบอลโลกพวกนี้ เพราะฉะนั้นถ้ามันมีทีมงานที่เพียบพร้อมอ่ะทั้งคนดูแลฟอร์มนักเตะและคนเจรจา ถ้ามันได้มาอยู่พร้อมกัน ตั้งแต่ตอนนี้เลยเนี่ย มันดูฟอร์มช่วงฟุตบอลโลกได้ ซึ่งจะเตะเดือนพฤศจิกายน แล้วบางทีถ้าคนไหนเชลซี มองว่ามันเป็นงานด่วนใช่ไหมครับแฟนเชลซีบางทีอาจเริ่มคุยตั้งแต่มกราคมเลยก็ได้ไงย้ำอีกทีนะว่าเบื้องต้นงานใหญ่คือซัมเมอร์แต่ถ้ามันมีคนไหนที่ดูแล้วใช่ดูแล้วน่าสนใจอย่ามองข้ามเดือนมกราคมนะครับอันนี้คือเรื่องของผู้บริหาร ทีนี้ครับอีกหนึ่งประเด็นใหญ่ที่น่าสนใจก็คือกองหน้านะครับอาร์มันโดโบรยาดูเหมือนจะถูกใจนะครับทางแกรมพอตเตอร์ ข่าวนี้ต้องบอกท่านผู้ชมก่อนครับว่า มาจากเดอะซันแต่ เดอะซันเนี่ยใช่ว่าทุกข่าวจะต้องแบบมั่วเสมอไปเต้าเสมอไปมันมีนักข่าวคนหนึ่งที่ฟังได้นะครับและอยู่ tier ต้นๆด้วยครับเขาชื่อว่าอลันนิกซอน นะครับซึ่ง ข่าวนี้อลันเป็นคนเขียนเองนะครับถ้าเป็นอลันนิกซอนเป็นคนเขียนเองเนี่ย ฟังได้นะครับถือว่ามีความน่าเชื่อถือประมาณนึงเลยนะครับส่วนคนอื่นๆของเดอะซันปล่อยผ่านไป นะครับอลันเขาบอกว่าอาร์มันโดโบรยาเนี่ยกำลังเป็นที่ถูกใจของแกรมพอตเตอร์ครับแล้วก็ ในอีกไม่ช้าเนี่ยมีโอกาสสูงเลยที่จะได้รับโอกาสลงสนามเป็นตัวจริง ในเกมชุดใหญ่ในเกมสำคัญสำคัญหลังจากที่ผ่านมาเนี่ยส่วนใหญ่คือ เป็นคนอื่นเล่นไปก่อนเดี๋ยวเป็นสเตอร์ลิงเป็นฮาแวร์ตซ์เป็นโอบาเมยองแล้วโบรยาค่อยลงมาเปลี่ยนเกมลักษณะประมาณนี้แต่หลังจากนี้มีโอกาสได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงบ้าง เพราะว่าอะไรเพราะว่า ช่วงที่ซ้อมกันเนี่ยช่วงไม่มีวันเตะเนี่ย ช่วงซ้อมกันเขาบอกว่าโบรยาซ้อมได้น่าประทับใจมาก นะครับประทับใจ แกรมพอตเตอร์มากๆดูการซ้อมแล้วชอบเลยและต่อให้เชลซีไปซื้อดาวยิงระดับปีแอร์เอเมริกโอบาเมยองมาแต่ดูเหมือนตอนนี้พอตเตอร์จะชอบฟอร์มโบรยามากกว่าด้วยนะและเขาเป็นกุนซือที่ไม่กลัวที่จะให้โอกาสนักเตะ แหล่งข่าววงในแจ้งกับอลันบอกว่า พอตเตอร์มองโบรยาว่าน่าจะเข้ากับระบบของเขา สาเหตุหลักๆคือไม่ใช่แค่ตัวใหญ่แข็งแกร่งเก็บบอลได้อย่างเดียวแต่ยังเป็นคนที่คอยช่วย pressing ตลอดเวลาด้วย ตัวใหญ่แต่ไม่ทื่อพูดง่ายๆคอยวิ่งช่วยเกมรับแบบนี้ด้วยเพื่อให้แดนกลางกับกองหลังไม่ได้เหนื่อยจนเกินไป แล้วก็อีกหนึ่งคำถามที่หลายคนสงสัยว่าเอ้าแล้วแบบนี้ไคฮาแวร์ตซ์ นะครับฮีโร่ยิงประตูชัยคว้าแชมป์ UCL ของเราจะไปอยู่ไหน อาลานิกซอนบอกว่าตำแหน่งของโบรยาไม่ทับกับไคฮาแวร์ตซ์นะครับเพราะว่าถ้าเกิดดูจากแท็กติกนัดล่าสุดเนี่ยทางอารันเขาบอกชัดเจนเลยว่าฮาแวร์ตซ์ไม่ได้เล่นเป็นหน้าเป้านะฮาแวร์ตซ์เล่นเป็นหน้าต่ำหรือคุณจะมองเป็นกองกลางตัวรุกก็ได้ยืนอยู่หลังโอบาเมยองนะครับไม่ใช่หน้าตัวเป้า ทำให้ตัวอาร์มันโดโบรยาสามารถลงพร้อมกับฮาแวร์ตซ์ได้แบบไม่มีปัญหา นะครับอาจจะได้เห็น2คนนี้ลงเล่นด้วยกันก็ได้แล้วก็ยังมีคนที่ สอดแทรกได้อย่างเช่น รูเบน ลอฟตัสชีกนัดล่าสุดลงมาเล่นตำแหน่งนี้กับเล่นดีเฉยเลย <laughs> นะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่าใครจะได้ลงเป็นตัวจริงแต่ตอนนี้เหมือนกับว่า โบรยาถูกใจแกรมพอตเตอร์แล้วก็เขาบอกว่าโบรยาไม่ต้องไปกลัวว่าฤดูกาลหน้าเดี๋ยวมีลูกากูกลับมาแย่งตำแหน่งอะไรด้วยนะเพราะว่ามีแนวโน้มว่าอินเตอร์เขาจะยืมตัวลูกากูต่อไปอีกสักหนึ่งฤดูกาลก็จะได้โฟกัสกับการอยู่กับเชลซีแบบเต็มที่เมื่อช่วงซัมเมอร์เขาบอกว่ามีแบบหลายทีมอยากได้ตัวโบรยามากๆเกือบ10ทีมนะครับเกือบ10ทีมที่อยากได้ตัวโบรยาแต่สุดท้ายต่อสัญญาฉบับใหม่นะครับแล้วก็อยู่กับเชลซีต่อขอให้ได้รับโอกาสแล้วกันจากที่ดูฟอร์มอาร์มันโดโบรยามาเนี่ย ผมว่าเก็บบอลดีจริงแข็งแกร่งนะครับเทคนิคใช้ได้การวิ่งหาทางทำตำแหน่งการฉีกไปเปิดยังทำได้เลยนะครับผมจำได้ว่านัดเวสต์แฮมเป็นคนฉีกออกข้างแล้วส่งให้ชิลเวลแล้วชิลเวลเปิดให้ฮาแวร์ตซ์ยิงแล้วก็นัดที่เสมอกับซาโบเป็นคน cross เข้ามาด้วยแต่ซีเยกไม่คมไงถ้าจะปรับผมว่าโบรยาปรับเรื่องความคม นะครับเพราะว่าตอนอยู่กับเซาท์แฮมป์ตันเล่นเกมลีกเนี่ยยืมตัวปีที่แล้วยิงได้แค่6ลูกยิงไม่ค่อยเยอะคือเล่นดีแต่ยังยิงไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ซึ่งผมก็ต้องปรับนัดล่าสุดจริงๆก็มีโอกาสได้ยิงเน้นๆแต่ว่าเหินข้ามคานถ้าปรับเรื่องความคมได้นะนี่ก็ new ดิเอโก้คอสตาคนหนึ่งนะครับผมว่าสไตล์คล้ายดิเอโก้คอสตานะครับเชียร์เจ้าหนูคนนี้เด็กปั้นของเรานะครับก่อนจากไปขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีอีกครั้งนะครับทั้งยาแก้ไอตาขันตีแล้วก็ยาถ่าย123นะครับอยู่กับช่องพีเตอร์วอตมายาวนานเกือบ4ปีแล้วนะครับขอบคุณคอลลาแอคนะครับวิตามินลดสิวสูตรแพทย์บอกมาจากช่องปีเตอร์โบ๊ทมีโปรโมชั่นพิเศษด้วยขอบคุณ Singha world of Football ครับสปอนเซอร์อย่างเป็นทางการของช่องปีเตอร์โบ๊ทแล้วก็ของสโมสรเชลซีรวมไปถึง Suzuki Swift Power Your Up การันตียอดขายกว่า 140,000 คันใช้ดีจริงๆนะครับช่วงนี้ปีเตอร์โบ๊ทขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่มาติดตามรับชมกันสวัสดีครับ บ๊ายบาย